ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะ Coolper Channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา แนะนำการแข่งขันนะครับ Neptune Wave นะ Zone โฟร์ Extreme นะครับ ผมเป็นการแข่ง พี วี พี นะครับ ตีเสานะ สี่สี่ นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะ เมื่อดวงดาวเริ่มหมุนรอบจักรวาลพร้อมเสียงคำรามแห่งสงครามดังกึกก้องนะครับ ชิงเงินรางวัลกว่า สามแสน บาทนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ นี่ รายละเอียดนะครับ ก็เปิดรับสมัครนะครับ วันที่ อ่า สิบหก มิถุนา ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ เที่ยงคืนนะ ไม่เกินที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็รายละเอียดการเข้าสมัครเข้าแข่งขันครับ นี่ก็อันนี้เลยครับ แข่งนะครับ สามสิบสอง ทีม สิบหก ทีม แปด ทีม สี่ ทีม แล้วก็ รอบ final นะครับ จะมีการถ่ายทอด อ่า สี่ทีมมีการถ่ายทอดสดนะฮะ ตั้งแต่รอบ สี่ ทีมนะ นี่ รายละเอียดการรับสมัครนะครับ กัปตันทีม หนึ่ง คน นักแข่ง สาม คน ตัวสำรอง สอง คน ไม่บังคับนะครับ สามารถใช้สายอาชีพซ้ำกันได้ ไม่สามารถใส่ชุดเซต e-special ซ้ำกันได้นะครับ บังคับใส่ชุดบอส หนึ่ง คน ก็คือก็หนึ่งคนใส่ชุดบอสนะครับ ชุด ไซเบอร์โคมและ Overload นี่จะเป็นแบบว่านับให้เป็นเป็นชุดเดียวกันนะครับ ตัวละครต้องมีเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปใช้ในการแข่ง กัปตันทีมจะต้องเข้า Facebook Group และ Discord การแข่งขันในรายการนี้หรือส่งตัวแทนเข้ามานะครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับ ส่วนของรางวัลนี่ ของรางวัลก็เป็นมือนะ มูลค่า สามหมื่น บาทที่หนึ่งนะครับ ได้สี่เซตนะครับ ก็ สี่เซตต่อทีมนะครับนี่ ที่สองก็ได้สี่เซตต่อทีมก็เป็นเท้านะครับ แล้วก็ที่สามก็เป็นริงก็คือแหวน สี่เซตต่อทีม อ่า อันนี้ก็เป็นสี่เซตต่อทีมเหมือนกันนะครับ ก็ที่หนึ่ง สอง สาม สี่เรียงไปเลยนะ มูลค่า ที่ห้าที่แปดก็นี่ ไข่วอกระชาแมนนะครับ หนึ่งเซต ต่อทีมนะครับ นี่บายบายทีเจนด้วย ที่เก้าที่สิบหกก็เป็นหนึ่งเซตต่อทีมนะครับ ยี่สิบ ฟอง แล้วก็ ที่สิบเจ็ดถึงสามสิบสองนะครับ เป็น อ่า เป็นแรนะ หนึ่งเซตต่อทีมนะครับ นี่เราก็ไปดูรายละเอียดยิบย่อยกันเลยนะ รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่ครับ อันนี้รูปแบบรูปแบบการแข่งขันนะครับ เป็นโหมด Tower Battle นะ ก็เป็นตีเสานะครับ ตีสี่นะ ตีเสา นี่จำนวนผู้เล่น สี่สี่ สามารถใช้ e-special ได้ ทำ damage ใส่ Tower ฝั่งตรงข้ามมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบ แปด ทีมนะ เป็น Single Elimination Best สามนะครับ ชนะ สอง ใน สาม เกม อันนี้ก็รอบ สี่ ทีมนะ ชนะ สอง ใน สาม เกมเหมือนกันนะครับ เป็น double นะ แล้วก็รอบรองชนะเลิศนะครับ Best ห้า นะครับ ห้า เกมนะ ชนะ สาม ใน ห้า เกม อันนี้กฎ กฎการแข่งขันอันนี้พูดไปแล้วนะครับ นี่ status นะอ่ามาดู status กันนี่ status จำกัด Attack ระหว่าง สองพัน ถึง สามพัน นะครับ แล้วก็ Defense ระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สี่พัน นะครับ แล้วก็จำกัด เอช พี ไม่เกิน สามหมื่น เอ่อ เอส พี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Critical เจ็ดสิบห้า Crit Damage หนึ่งร้อยห้าสิบ skill สามารถใช้ได้ถึงบวกสิบนะครับ ก็คือใส่บวกเก้าแล้วก็เป็นบวกสิบได้ ในทีมก็ใช้ E Special ซ้ำกันไม่ได้ Rule Set ที่ไม่อนุญาตในการแข่งขันก็พวก War Magic Magic นะครับ ดาบยกนะ เว็บ Weapon Master นะครับ แปลงร่างบอสคาวสามนะครับ แปลงร่างบอส อันนี้บอสจีนนะ ก็ก็การเตรียมตัวเข้าแข่งขันนะครับ ก็เข้า Discord ก่อนนะครับ สามสิบ นาที นี่ แล้วก็สลับฝั่งนะ นี่ก็เกมสามก็สลับฝั่งนะครับ ส่วนกติกายิบย่อยนะครับ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปอ่านกันดูนะครับ ทำความเข้าใจกันดูนะ อันนี้การหลุดออกนะครับ ประมาณนี้นะ ไอเทมที่ไม่อนุญาตให้ใช้ในการแข่งขันก็เป็น อ่า ห้ามใช้ไอเทม อันนี้เกิดไวนะ ไอเทมห้ามห้ามฟื้นคืนชีพทันที อันนี้การสนทนานะครับ ก็ใช้แบบมีน้ำใจนักกีฬานะ ไม่ไม่ไม่พูดคำหยาบ ไม่เหยียดหยาม แล้วก็ไม่เหน็บแนมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเนี่ย ก็จะมีบทลงโทษนะครับ ผิดกฎนะ การใช้ไอเทมอื่นนอกจากทีมงานกำหนดและปรับแพ้นะครับ กรณีผู้แข่งไม่สามารถเปิดกล้องให้ทำการแข่งได้ปรับแพ้นะครับ อันนี้ โอเค รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ การส่งมอบรางวัลนะครับ ก็ใช้เอกสารนะ นี่เราบัตรประชาชนนะครับ สำเนาถูกต้อง อันนี้มันสำเนาบัญชีธนาคารนะครับ เอกสารแนบสองฉบับผู้รับเงินต้องเป็นบุคคลเดียวกัน และสำเนาทุกใบต้องถ่ายเอกสารเห็นข้อมูลชัดเจนนะครับ รางวัลจะต้องหักภาษีนะที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัทจะทำการโอนรางวัลให้ระยะเวลาทำการ สิบห้า วันทำการ <coughs> สิบห้า วันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้รางวัลก็พูดไปแล้วนะเมื่อกี้ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ก็การแข่งขัน Neptune Wave นะ Horizon Neptune Wave สี่สี่ นะครับ เป็น สงคราม พี วี พี แบบ War สี่สี่ นะ ตึงๆนะครับ มาสมัครกันเยอะ เงินรางวัลเยอะมากนะครับเพื่อนๆเนี่ย สามแสนบาทนะครับ ผมว่าผมก็จะลองสมัครดูนะ ลองลงคงลงแข่งดูบ้างนะครับ อย่าลืม อย่าลืมเตรียมตัวสำรองไว้ด้วยนะ เผื่อแบบสี่คนได้ไม่ว่างนะครับ อ่า ก็เตรียมลืมเตรียม อ่า ตัวสำรองสำรองกันด้วยเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับ เรื่องชุดทรงชุดเซตก็ ค่า status นี่ก็ดูกันดีๆนะครับเพื่อนๆ อย่าให้ผิดพลาดนะ ก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมไปดูคร่าวๆให้อีกครับ หนึ่งส่วนถึงสามสักครู่นะครับ อ่า ห้าม อันนี้เพิ่มเติมนะครับ ห้าม ใช้ฉายากับสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวจะมีประกาศเพิ่มเติมนะ ห้าม ห้ามใช้ฉายากับสัตว์เลี้ยงนะครับ ทุกชนิดนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ถอด ฉายาก็ถอดนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ คิดว่านะ ก็ไว้ไปสมัครกันเยอะๆนะครับ เงินรางวัลเยอะมากเลยนะ อ่า เข้าร่วมสนุกได้นะครับ อย่างน้อยก็เราก็ได้นี่นะ เข้ารอบ สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ก็ เปลี่ยนแรนะเพื่อนๆ เออ มาแบบ พี วี พี กันเยอะๆนะ ผมน่าจะลงแน่นอน ไว้เจอกันใน พี วี พี นะครับเพื่อนๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็ใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ หรือพูดคุยสอบถามนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ